Hello สวัสดีนะคะทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ เห็นฟ้าหน้าจึ้งแบบนี้วันนี้ฟ้าจะมารีวิวแป้งผสมรองพื้นที่บอกเลยว่าคุณภาพดีมากแต่ราคาก็น่ารักเช่นกันค่ะลุคผิวของฟ้าในวันนี้ก็คือไม่ได้ใช้รองพื้นไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์เลยนะคะ ใช้แค่แป้งของ เอ็ม ที ไอ เท่านั้น และความเก๋ของน้องก็คือเขาเป็นแป้งไหมข้าวโพดค่ะทุกคนบอกเลยว่าจึ้งมากน่าเลยค่ะไม่พูดเยอะเดี๋ยวเราไปเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าจ้า let's go เดี๋ยวฟ้าจะ swatch ทุกสีทุกคนดูก่อนเลยนะคะ ว่าแต่ละสีเป็นยังไงบ้าง เริ่มกันที่เบอร์ สาม ก่อนเลยนะคะ ทุกคนจะบอกว่าฟ้ายังไม่ลองใช้เลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนี่นะคะเบอร์ สาม ต่อไปเบอร์สี่นะคะ เบอร์สี่นี้คือฟ้าสามารถใช้ได้เลยนะ ถ้าฟ้าอยากได้ลุคที่แบบมีความ bright และซอนก็คือเบอร์ ห้า เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองกัน นี่เบอร์ ห้า คือ perfect match ของฟ้าเลยนะคะ ก่อนที่ฟ้าจะลงเบอร์ ห้า นะคะ เดี๋ยวฟ้าจะใช้เป็นเบอร์ สี่สำหรับใต้ตาแล้วก็กลางหน้าเลยเนาะเพื่อเป็นการไฮไลท์ แป้งรุ่นนี้ก็คือเป็นแป้งไหมข้าวโพดนะคะ ทุกคนที่แบบเนื้อเนียนละเอียดมากให้ความปกปิดที่ดีนะคะ แต่ก็ไม่ได้หนักจนเกินไปเนี่ยดูดิ อันนี้ฟ้าลงเบอร์สี่นะคะสำหรับกลางหน้าเป็นการไฮไลท์อย่างที่บอกไปเลย ก็คือเป็นแป้งที่นุ่มลื่นเลยนะคะ เหมือนใยไหมข้าวโพดนั่นเอง Damn look at that coverage แป้งตัวนี้เนี่ยปกป้องผิวเราจากแสงแดดด้วยนะคะ แล้วก็สารสกัดเนี่ยมาจากธรรมชาติด้วย ทีนี้ฟ้าจะลงเบอร์ห้านะคะ ทุกคนด้วยพัฟที่เขาแถมมาให้เลย ลงไปเลย ที่กรอบหน้าจะบอกว่าแป้งตัวนี้คือปกปิดดีมากจริงค่ะ นี่ดูนี่ข้างที่ไม่ได้ลงกับข้างที่ลงคือต่างมากก็เนียนด้วยนะคะ ทุกคนช่วยเบลอรูขุมขนสารสกัดธรรมชาติของเขานะคะ ก็จะมีเม็ดกุหลาบป่า เม็ดกุหลาบป่าเนี่ยก็จะช่วยต้านอนุมูลอิสระนะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอยแล้วก็ทำให้ผิวของเรากระจ่างใสแล้วก็ดูเปล่งปลั่งนั่นเอง ลงเบอร์สี่ที่ใต้ตาเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนแล้วจะบอกว่าแป้งตัวนี้เนี่ยเขามีส่วนผสมของเมคาเดเมียด้วยนะคะเมคาเดเมียก็จะช่วยทำให้ผิวของเราอิ่มฟูแล้วก็ชุ่มชื้นนะคะ ทุกคนดังนั้นใครที่ผิวแห้งเหมือนฟ้าเนี่ยก็สามารถใช้ได้โดยที่มันจะไม่แห้งจนเกินไปนะคะ ทีนี้ฟ้าจะลงเบอร์ห้าที่คอเลยสุดท้ายเลยนะคะ ทุกคนจะบอกว่าเขามีเมล็ดทานตะวันด้วยเมล็ดดอกทานตะวันนั่นเองเมล็ดดอกทานตะวันเนี่ยก็จะช่วยให้รูขุมขนของเรากระชับนะคะ แล้วก็ช่วยลดจุดด่างดำจากรังสี ยู วี นั่นเอง เดี๋ยวตอนนี้ฟ้าไปแต่งหน้าให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า finish look จะเป็นยังไงค่ะ และนี่เลยก็คือ finish look ของเราในวันนี้นะคะ หลังจากที่แต่งหน้าเสร็จแล้วบอกเลยว่าแป้งคือดีมาก จนถึงตอนนี้ก็ยังคงรู้สึกบางเบาสบายผิวอยู่นะคะ ทุกคนให้ความปกปิดที่ดีมากไม่ต้องใช้รองพื้นเลยนะคะ ทุกคนแนบผิวได้ดีด้วย รูขุมขนต่างๆ ก็คือเบลอไปหมดเลยนะคะ และอย่างที่ทุกคนเห็นเลยก็คือมันไม่ได้ดูแห้งจนเกินไปนะคะ มันก็ยังคงแบบว่าทิ้งความเป็นผิวอยู่มันไม่ได้แห้ง matte จนดูแบบว่าดู cheap นะคะ คือสวยมาก ก็สำหรับใครที่กำลังตามหาแป้งผสมรองพื้นอยู่นะคะ ทุกคนก็แนะนำเลยนะคะ เอ็ม ที ไอ Signature Corn Silk Cake Foundation Powder นะคะ ทุกคนดีงามมากจริงสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะฟ้าขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ฟ้าด้วยนะคะเพื่อมาช่วยฟ้าได้เยอะมากๆ ถ้ายังไม่กด subscribe ก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ และถ้ายังไม่ติดตามฟ้าที่ Instagram และ TikTok อย่าลืมไปติดตามฟ้าที่ Instagram และ TikTok ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย